กกต.ขับเคลื่อนการดำเนินงานในการสร้างความเป็นพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย โดยได้ร่วมมือกับกระทรวงศึกษาธิการเป็นนกลไกในการขับเคลื่อนการสร้างความเป็นพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นทุกชุมชน ด้วยการจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยและการเลือกตั้งตำบล สสปชต.ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.การจัดทำคู่มือสนับสนุนการเรียนการสอน การจัดกิจกรรม การเรียนรู้ประชาธิปไตยสำหรับครูผู้สอน กกต.เล็งเห็นความสำคัญของการสร้างพลเมืองให้เข้มแข็ง เพื่อเป็นพลังของเมืองที่จะมุ่งไปสู่การเลือกตั้งคุณภาพ โดยพลเมืองคุณภาพ พลเมืองดีเริ่มได้ที่ตัวเรา สำนักงานกกต.นั่นเอง